สวัสดีครับเพื่อนๆ ปัจจุบันหน่วยงานภาครัฐของไทยหลายหน่วยงาน ก็ได้ปรับตัวเข้าสู่ยุคดิจิทัลกันแล้วนะครับ ซึ่งในบทนี้เราจะพาเพื่อนๆ มารู้จักกับ D Court หรือศาลดิจิทัล ของศาลยุติธรรมกัน ถ้าพร้อมแล้วมาเรียนรู้ไปพร้อมกันเลยครับ
ใช้เทคโนโลยีแทนกระดาษ ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการจัดเก็บข้อมูล และรักษาสิ่งแวดล้อมอีกด้วย เพื่อนำส่งความยุติธรรมให้ถึงทุกคน นอกจากระบบเทคโนโลยีสารสนเทศที่ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพแล้ว ศาลยุติธรรมยังเปิดให้บริการประชาชนมากกว่า สองร้อยแปดสิบ แห่งทั่วประเทศ เพื่อช่วยยุติข้อพิพาทอย่างเป็นธรรม เพื่อสร้างความเสมอภาคให้ประชาชนเข้าถึงความยุติธรรมได้สะดวก รวดเร็ว และประหยัดมากขึ้น
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook อาสาสมัครดิจิทัล Thailand Digital Volunteers เว็บไซต์อาสาสมัครดิจิทัล และแอปพลิเคชันอสดนะครับ